เปิดศักราชครั้งใหม่ เตรียมรับความมันที่สัมผัสได้ในศึกมวยไทยปะทะต่างชาติที่ครองใจแฟนมวยไทยทั่วประเทศ ช่อง 8 Muay Thai Super Champ ศึกแห่งศักดิ์ศรีของมวยไทยฝีมือสุดแกร่งที่จะดวลกับต่างชาติสายลุยนำโดยจอมเตะไร้ตำรา มวยแชมป์หลายเวทีและแชมป์มวยรอบช่อง 8 เพชรน้ำงามนายพลภูตะลึงคาเฟ่ปะทะกับขุนเข่าอเมซอนเฟลิเป้ซูซ่าจากบราซิล ดาวรุ่งฟอร์มสดจอมเตะหนักเพชรกะรนสิงห์ป่าตองเปิดศึกกับมวยจอมเข่าเฟเดริโก เวอร์เนนโก จากอาร์เจนตินา สาวหน้าหวานศอกคม ขวัญใจสอตะวันรุ่งจากชัยภูมิ ดวลเดือดซาร่าโกเฮีย อินทรีสาวจอมบวกจากสหรัฐอเมริกา พร้อมคู่มวยสุดระทึกอีกเพียบที่จัดให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทุกวินาที ช่อง 8 Muay Thai Super Champ วันนี้เวลา 1 ทุ่มตรง แฟนมวยไทยห้ามพลาด